มาถึงช่วงนี้ครับเช่นเคยครับเรามาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจจากสทป.กันหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศก็ได้มีการร่วมมือกันนะครับกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอวพช.นะครับร่วมการจัดกิจกรรมการแข่งขัน Thailand Cansat and Rocket Competition 2020 ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 แล้วโดยมีการรับสมัครทีมเยาวชนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือว่าเทียบเท่าเข้าร่วมการแข่งขันดาวเทียมขนาดเล็กชิงแชมป์ประเทศไทยครับโดยสามารถรับชมรายละเอียดกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ได้นะครับที่ Facebook Fanpage CanSat Thailand หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ที่ Science Camp DTI ก็ได้นะครับและก็สามารถอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องผ่านทางระบบออนไลน์นะครับในรูปแบบวิดีโอสื่อการสอนได้ด้วยตัวเองนะครับตั้งแต่วันนี้และก็การรับสมัครนะครับทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับภายในวันที่ 4-14 สิงหาคม 2563 นี้นั่นเองครับสำหรับการแข่งขัน Thailand Cansat and Rocket Competition 2020 นะครับเป็นการเปิดโอกาสและก็ประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับเพื่อเสริมสร้างทักษะและโอกาสในการพัฒนานวัตกรรมก่อให้เกิดการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปในอนาคตนะครับอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ครับได้เติมเต็มความรู้สร้างโอกาสในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นการเข้าร่วมชิงชัยเพื่อเฟ้นหาแชมป์เยาวชนระดับประเทศไทยของเรานะฮะก็เข้าไปร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปนั่นเองครับ